ทนทรราช สาเหตุที่ตรัสชดก พระทศพลตรัสโอวาทแก่ภิกษุมโกฏรูปหนึ่ง ว่า โบราณกบัณฑิตทั้งหลาย แม้มีเครื่องประหารตั้งพันตกลงบนร่างกายก็ยังไม่กระทำความโกรธแก่คนอื่น แล้วทรงนำเรื่องในอดีตมาสาธกดังนี้ ในกาลละครั้งหนึ่งมีชายหนุ่ม ชื่อ ขุนทน เป็นผู้อดทนและขยัน ร่ำเรียนวิชาทำมาหากินจนจบวิชาทางโลก มามากมาย ต่อมาทำงานเลี้ยงบิดามารดา มาตลอดจนทั้งสองได้ตายลง ชายหนุ่ม เกิดสลดใจคิดว่า คิดคำหนึ่งว่า พ่อแม่อุตส่าห์หาเงินแสน เหนื่อยยากตรากตรามมาตลอดชีวิตกว่าจะได้เงินมา หาจนกระทั่งตาย ก็ยังไม่ได้เอาสิ่งอันใดไปเลย ต้องทิ้งสิ่ง ที่หามาตลอดชีวิตไว้ดุจกองขยะ ไม่อาจเป็นประโยชน์ต่อตนเองได้โดยประการทั้งปวง การทำมาหากินก็มีแค่นี้เอง การสะสมบารมีนี้สิ จักเป็นสาระที่แท้แน่นอน จะเป็นที่พึ่งแก่เราได้ทั้งภพนี้และภพต่อไป เราจะใช้เวลาที่เหลืออยู่มุ่งแสวงหาความสุขสงบภายใน หาแก่นสารของชีวิตให้ได้ ชายหนุ่มลิขิตชีวิตแล้วไม่รอช้ารีบเปิดประตูคลังนำสมบัติ ทั้งหมด ออกแจกจ่ายผู้คนที่ผ่านไปมาจนหมด ปลดกังวล ให้ตนได้แล้วก็เข้าป่าออกบวชทันที คุณทน ฤาษีมีความอิ่มเอมใจ สงบสุขอยู่ในป่าอันร่มรื่น อันร่มรื่นมาช้านาน จนวันหนึ่ง ท่านเข้ามาในถิ่นแดน ดินแดนมนุษย์ ผ่านมาทางบ้าน ของท่านเสนาบดีแห่งแคว้น เสนาบดีนิมนต์ ให้พักในราชอุทยาน วันหนึ่ง พระราชาทรงเมาน้ำจันทร์บรรทมหลับ บนตักของนางสนมเอก สนมเล็กๆที่เหลือก็ลุกไปวิ่งเล่นในอุทยาน จนผ่านมาเห็นฤาษีนั่งสงบอยู่จึงเกิดใฝ่รู้เข้าไปนั่งฟังธรรมจากพระฤาษีเผอิญพระราชา ทรงตื่นบรรทมพอดี รีบตรัสถาม มหา สนมน้อย น้อยทั้งหลาย ทรงทราบว่าเราสนมไปนั่งล้อมพระฤาษี จึงทรงพิโรธสุดขีดคว้าพระขัน ได้ก็วิ่งไปถึงตัวฤาษีตะคอกถามก่อนลงไม้ลงมือว่า เฮ้ยสมณะแกถือ ทำอะไร ถือขันติธรรม ฤาษีทูลตอบ ขันติคืออะไร พระราชาตรัสถามอย่างขุ่นพระทัย คือความไม่โกรธ เมื่อมีคนมาด่ามาทำร้ายหรือเย้ยหยันฤาษีตอบอย่างสงบ อืมเข้าท่าประเดี๋ยวก็จะรู้กันว่าขันติ ที่ว่าของแกเป็นอย่างไร พระราชารับสั่งเรียกเพชฌฆาตให้เอาเส้นน้ำเคี่ยนฤาษี สองพันครั้งจนผิวหนังและเนื้อขาดวิ่นเลือดไหลอาบท่วมตัว ตะกี้เจ้าพูดว่าอะไรนะ ราชาถอยตรัสถาม อาตมายกย่องขันติมหาบพิตร ขันตินี้มิได้อยู่ที่ผิวหนังหรอกแต่อยู่ที่ใจของอาตมา ซึ่งมหาบพิตรไม่อาจทอดพระเนตรเห็นได้ ฤาษีทูลตอบอย่าง ไม่สะพรั่นพรึง พระราชารับสั่งให้ตัดมือตัดเท้า กระทั่งตัดจมูกและหูของพระฤาษีจนเลือดไหลออกราวหม้อ ก้น ทะลุแล้วกระทืบยอดอก พระฤาษี พร้อมสบถด่าว่าก่อนจากไปว่า โธ่เจ้าชฎิลเจ้าเล่ห์ แกยกย่องขันติของแกไปคนเดียวเถอะ พระราชาเสด็จหันหลังจากไป เสนาบดีกลัวว่าฤาษีจะโกรธแค้นแล้วใช้ฤทธิ์ทำลายเมืองจึงรีบ เข้ามาขอขมาแทน พระราชา แต่ฤาษีเปล่งวาจาก่อนสิ้นลมว่า พระราชาพระองค์ใด มีรับสั่ง ให้ตัดมือเท้าหูจมูกของอาตมาแล้วไซ ขอให้พระราชานั้นจงมีพระชนยืนนานเถิด บัณฑิต เช่นอาฆาต มาย่อมไม่โกรธ เคืองเลย น่าเสียดายคำอธิษฐานของฤาษีกลับไม่เป็นผล เพราะไม่ทันที่พระราชาเสด็จถึงราชนิเวศ แผ่นดินหนา สองแสนสี่หมื่นโยชน์ก็แยกออกดุจ ผ้ากำพลฉีกขาดเปลวไฟ จากอเวจีมหานรกแลบออก มาม้วนคลุมพระราชาเหมือนห่มผ้ากำพลแดงฉุดลงสู่ภพอเวจีทันที ประชุมชาดก พระทศพลทรงประชุมชาดกว่าพระราชามาเป็นพระเทวทัต เสนาบดีมาเป็นพระสารีบุตร ดาบสผู้มีวาทะยกย่องขันติเป็นตถาคตเล จากชาดกเรื่องนี้ฤาษีรับการเปลี่ยนแปลงของเหตุการณ์อย่างกระทันหัน ก็ไม่ตีโพยตีพายหรือตระหนกรนราน เมื่อรู้ว่าต้องประสบภัยเช่นนี้ก็ยึดธรรมะเป็นที่พึ่ง เป็นเกาะกำบัง แม้เจ็บปวด เพียงไหนก็อดกลั้นใจไว้ให้อยู่กับธรรม ไม่ยอมให้โกรธแค้นและน้อยใจในสิ่งใดทั้งสิ้น ผู้ที่ไม่ได้ฝึกข่มใจให้เป็นนิสัยถึงเวลาเจ็บปวดทรมานมีเวทนากับกล้าแข็งก็ยากที่จะครองสติไว้อยู่ มักจะโอดครวญโวยวายให้เป็นที่น่ารำคาญของผู้พบเห็นดูแล ความอดทนจึงทำให้มนุษย์กลายเป็นคนสงบเสงี่ยมงดงามได้ นิสัยยินดีอดกลั้นข่มทุกขเวทนาไม่โอดครวญข่มความโกรธ มั่นในธรรม สงบปากสงบคำไม่บ่นพร่ำพิไรรำพัน และยอมรับความผันแปรทั้งหมดนี้จึงนับเป็นนิสัยในวิถีนักสร้างบารมีที่นับเนื่องเข้าในขันติบารมี